สวัสดีค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่าการหาเวลาออกกำลังกายให้ครบเอ่อร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์เนี่ยมันยากจังเลยครับ
ยากจริง ๆ ครับ
จริงๆ ตามข้อมูลที่เรามีนะคะ พบว่ามีแค่ประมาณหนึ่งใน สิบ คนเองค่ะที่ทำได้ตามเป้าหมายนี้
ครับ เป็นปัญหาคลาสสิกของคนยุคนี้เลยครับ ตารางแน่นกันหมด
แต่ว่าวันนี้ค่ะเรามีแนวคิดที่อาจจะเป็นทางออกที่น่าสนใจมากๆค่ะ คือการขยับตัวสั้นๆ แต่ทำบ่อยๆ ตลอดวัน
อ่าใช่ครับ ที่เรียกว่า exercise snacking
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็เรียกว่าการออกกำลังกายแบบของว่าง วันนี้เราก็จะมาเอ่อเจาะลึกกันดูจากข้อมูลที่เรามีทั้งงานวิจัยคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะ
ครับผม
ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันได้ผลจริงไหม แล้วเราจะลองเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เรื่องสุขภาพกลายเป็นเรื่องง่ายๆ สนุกๆ ได้ยังไงบ้างค่ะ
น่าสนใจมากครับ เพราะมันเหมือนพยายามแก้โจทย์เรื่องเวลาโดยตรงเลย
งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ไอ้เจ้า exercise snacking หรือว่าการขยับตัวเป็นช่วงสั้นๆ เนี่ยค่ะ มันเป็นยังไงคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ อธิบายง่ายที่สุดเลยก็เหมือนเรากินของว่างนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่เปลี่ยนจากการกินเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแทน เป็นกิจกรรมสั้นๆ เลยครับ อาจจะแค่เอ่อสามสิบ วินาทีถึงสัก ห้าถึงสิบ นาที
แค่นั้นเองเหรอคะ
ใช่ครับ หรือบางทีสั้นกว่านั้นอีกแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีก็มี แต่ว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ คือการทำกิจกรรมพวกเนี้ยหลาย ๆ ครั้งครับ กระจายไปตลอดทั้งวัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนหยิบขนมกินนิด ๆ หน่อย ๆ แต่เปลี่ยนเป็นลุกขยับแทน แล้วจุดเด่นของมันคืออะไรคะทำไมมันถึงน่าสนใจ
ความยืดหยุ่นสูงมากครับ อันนี้ชัดเจนเลย คือทำได้แทบทุกที่ทุกเวลาเลย ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรพิเศษ
ไม่ต้องเข้ายิม
ไม่ต้องเข้ายิม ไม่ต้องเปลี่ยนชุดเลยด้วยซ้ำครับ อย่างข้อมูลจากมหาวิทยาลัยบาธที่พูดถึงเนี่ย คือเขาใช้แค่เก้าอี้ตัวเดียวเองครับ
หู ง่ายขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ มันเลยแทรกแทรกเข้าไปในตารางชีวิตประจำวันของเราได้ง่ายมาก
ฟังดูทำง่ายจริง ๆ ค่ะ ขอยกตัวอย่างที่แบบชัด ๆ หน่อยได้ไหมคะ ว่าแบบไหนที่เรียกว่าเป็น exercise snack ได้บ้าง
ๆ ได้เลยครับ ก็อย่างเช่นเอ่อการลุกเดินไปมารอบๆห้องบ่อย
อืม
ๆ หรือการเดินเร็วๆ ช่วงพักกลางวัน หรือแม้แต่ตอนยืนรออะไรสักอย่าง รอไมโครเวฟ รอลิฟต์อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
หรืองานบ้านที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยแหละครับ แต่เร่งจังหวะให้มันเร็วขึ้น กระฉับกระเฉงขึ้นหน่อย
อ๋อ ถูบ้านเร็วขึ้น ล้างจานเร็วขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ หรือจะเปิดเพลงโปรดแล้วก็เต้นสัก สองถึงสาม นาที อันนี้ก็ใช่เลย
อันนี้น่าสนุกค่ะ
ครับ หรือจะเป็นท่าง่ายๆ อย่างลุกนั่งจากเก้าอี้ซ้ำๆ squat หรือวิดพื้นกับกำแพง พวกนี้ก็ถือเป็น snack ได้หมด
ค่ะ
และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่ข้อมูลหลายแหล่งพูดตรงกัน คือการเดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์
อ่า อันนี้คลาสสิกเลย
ใช่ครับ อันนี้เหมือนเป็น signature snack ของแนวคิดนี้เลยก็ว่าได้
ขึ้นบันไดนี่เอง แต่คำถามสำคัญที่หลายคนคงสงสัยนะคะคือ แค่ขยับตัวสั้นๆ แบบนี้ มันจะให้ผลดีต่อสุขภาพได้จริงๆเหรอคะ มันจะไปเทียบอะไรได้กับการไปเข้าคลาสแอโรบิกเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ครับ นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากแล้วก็เอ่อจากข้อมูลงานวิจัยหลายชิ้นที่เราดูกันมานะครับคำตอบก็คือ ใช่ครับ
จริงเหรอคะ
ได้ผลจริง ๆ ครับ แม้จะสั้น ๆ นะครับ แต่พอรวมๆกันตลอดทั้งวันแล้วเนี่ย มันให้ประโยชน์ต่อสุขภาพที่ชัดเจนเลย
ค่ะ
มีงานวิจัยชิ้นใหญ่มากๆ ในวารสาร Lancet นะครับที่แบบน่าทึ่งมาก คือเขาพบว่าการทำกิจกรรมสั้น ๆ พวกนี้แหละ แต่เน้นให้มีความเข้มข้นระดับปานกลางถึงหนักเป็นช่วงๆนะครับ
ค่ะ เน้นความเข้มข้น
ใช่ครับ ตลอดทั้งวันแบบนี้ มันช่วยลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตโดยรวมได้ แล้วก็ลดความเสี่ยงโรคหัวใจกับหลอดเลือดร้ายแรงได้ด้วย
โอ้โห
ที่สำคัญคือแม้แต่ในกลุ่มคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเป็นกิจวัตรอยู่แล้ว ก็ยังได้ประโยชน์ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แค่ขยับสั้นๆ แต่ทำบ่อยๆ เนี่ย กลายเป็นตัวช่วยลดความเสี่ยงสำคัญสำคัญได้เลยเหรอคะ แล้วมีประโยชน์เด่นๆ ด้านอื่นอีกไหมคะ นอกจากเรื่องหัวใจกับลดความเสี่ยงการเสียชีวิต
มีครับ มีหลายอย่างเลย อย่างแรกที่ชัดเจนมากๆ คือเรื่องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับ
อ๋อ อันนี้สำคัญ
ใช่ครับ มันช่วยให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังมื้ออาหาร ซึ่งอันนี้มีประโยชน์มากนะครับสำหรับคนที่มีภาวะดื้ออินซูลิน หรือเป็นเบาหวานอยู่แล้ว
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือเรื่องสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดโดยตรงเลย ช่วยลดความดันโลหิตได้ทำให้หลอดเลือดแข็งแรงขึ้น อย่างที่ยกตัวอย่างไป การขึ้นบันไดวันละนิดวันละหน่อยนี่ก็เห็นผลแล้วครับ
เป็นเรื่องที่ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าแค่ขึ้นบันไดจะมีผลขนาดนี้ แล้วเรื่องน้ำหนักล่ะคะช่วยได้ไหมคะ สาวๆ หลายคนน่าจะสนใจ
อืม เรื่องน้ำหนักก็มีส่วนช่วยได้ครับ การขยับตัวบ่อยๆ แบบเนี้ยมันเหมือนไปกระตุ้นระบบเผาผลาญอยู่เรื่อยๆ ตลอดวัน
ค่ะ
ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไขมัน เผาผลาญแคลอรี่ได้ต่อเนื่อง บางข้อมูลก็ชี้ว่าอาจจะทำให้การคุมน้ำหนักสำเร็จง่ายขึ้นด้วยนะครับ เพราะมันทำง่ายกว่า ไม่รู้สึกว่าเป็นภาระหนักเหมือนต้องจีดเวลาไปฟิตเนสเป็นชั่วโมงชั่วโมง
จริงค่ะ พอคิดว่าต้องไปเป็นชั่วโมงก็ท้อแล้ว
ใช่ครับ แล้วนอกจากนั้นยังช่วยเพิ่มความฟิตโดยรวมได้ด้วยนะครับ ทั้งความฟิตของหัวใจปอด แล้วก็ยังเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้ในระดับหนึ่งด้วย
ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ เหมือนเป็นทางลัดสำหรับคนเอ่อคนที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือตารางแน่นมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ และอีกข้อดีที่สำคัญมากในยุคนี้เลยนะครับ คือมันช่วยสู้กับผลเสียของการนั่งนาน ๆ ได้ด้วย
อาใช่เลยทุกวันนี้นั่งกันเยอะมาก
ครับ การลุกขึ้นมาขยับสั้น ๆ บ่อย ๆ เนี่ย มันเหมือนเป็นการขัดจังหวะการนั่งแช่นาน ๆ ทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น รู้สึกตื่นตัว กระปรี้กระเปร่า มีสมาธิมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้นครับ คือ มันเข้าถึงง่ายมาก ใคร ๆ ก็ทำได้ ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องมีทักษะอะไรพิเศษ เริ่มได้เลยทันที
ฟังแล้วคันไม้คันมืออยากลุกขึ้นมาทำตามเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าอยากจะเริ่มลองทำดูบ้าง ต้องทำยังไงคะ ต้องทำบ่อยแค่ไหน หรือต้องหนักแค่ไหนคะ
หลักการง่าย ๆ เลยครับ คือทำซ้ำๆหลายครั้งต่อวัน
หลาย ๆ ครั้ง
ใช่ครับ อาจจะตั้งเป้าไว้เลย ทุกชั่วโมงหรือทุก สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้ ลุกขึ้นมาขยับสักหน่อย ส่วนความหนักเบานี่ก็ปรับตามสภาพร่างกายเลยครับ
อ๋อ ไม่ต้องหักโหม
ไม่ต้องครับ ปรับตามความฟิตของแต่ละคนได้เลย ตั้งแต่ระดับปานกลาง เช่น เดินเร็วๆ ให้พอรู้สึกว่าหายใจเร็วขึ้นนิดหน่อย แต่ยังพอพูดคุยได้
ค่ะ
ไปจนถึงระดับหนักเลยก็ได้ครับ ถ้าใครฟิตพอ เช่น วิ่งขึ้นบันไดเร็วๆ หรือทำท่าเบอร์ปี้สั้นๆ ไม่กี่ครั้ง
ก็คือให้เลือกกิจกรรมที่เราสะดวก เราชอบ แล้วก็ทำได้ง่าย ๆ ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ อย่างที่บอกว่าใช้บันไดแทนลิฟต์ เดินเร็วๆ ช่วงพักเที่ยง หรือตอนยืนรออะไรก็ลุกมา squat สักสิบที
ใช่เลยครับ หรือเปิดเพลงสนุกๆ เต้นตอนทำงานบ้านก็ได้
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันไปเลย เลือกกิจกรรมที่เราชอบด้วยนะครับ จะได้ทำได้ต่อเนื่อง เพราะสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ ความสม่ำเสมอครับ
ความสม่ำเสมอ
ครับ ต้องทำเป็นประจำ ทำให้เป็นนิสัย ถึงจะเห็นผลชัดเจน แล้วก็ต้องฟังเสียงร่างกายตัวเองด้วยนะครับ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
ถ้ารู้สึกเจ็บหรือไม่สบายตรงไหน ควรหยุดพักทันที อย่าฝืนครับ
มีเทคนิคช่วยจำไหมคะ บางทีก็ลืม
การตั้งนาฬิกาเตือนให้ลุกขยับทุกชั่วโมง ก็เป็นตัวช่วยที่ดีเหมือนกันครับ ช่วยได้เยอะเลย
อ๋อ ตั้งนาฬิกาเตือนง่าย ๆ นี่เอง แล้วมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะสำหรับแนวคิดนี้
ครับ มีประเด็นสำคัญที่อยากจะเน้นย้ำเหมือนกันครับ คือถึงแม้ว่า exercise snacking เนี่ยจะมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับ
ค่ะ
แต่ข้อมูลในปัจจุบันส่วนใหญ่ ยังมองว่ามันเป็นเหมือนส่วนเสริมที่ดีเยี่ยมมากๆใช่ครับ
เป็นส่วนเสริม
แต่ยังไม่ใช่สิ่งทดแทนการออกกำลังกายแบบต่อเนื่องนาน ๆ ได้ทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรามีเป้าหมายที่สูงขึ้นไปอีก
เช่น
เช่น อยากจะฝึกวิ่งมาราธอนจริงจัง อยากสร้างกล้ามเนื้อให้ใหญ่โต หรือต้องการฝึกความยืดหยุ่นมากๆ แบบโยคะอะไรแบบนั้น
อ๋อค่ะ
การออกกำลังกายแบบปกติ ทั้ง cardio weight training การยืดเหยียดก็ยังคงจำเป็นต้องทำควบคู่กันไปอยู่ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับผลลัพธ์ในระยะยาวมาก ๆ ของการทำ exercise snacking อย่างเดียวเนี่ย ก็ยังไม่มากเท่ากับการออกกำลังกายแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ สรุปก็คือการขยับตัวสั้นๆ แต่ทำบ่อยๆ ตลอดวันเนี่ย เป็นวิธีที่ทำได้จริง แล้วก็ให้ประโยชน์กับสุขภาพอย่างไม่น่าเชื่อจริงๆ
ครับผม
เหมือนที่ผู้เชี่ยวชาญบอกเลยนะคะว่า ทุกนาทีมีค่าจริง ๆ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากเลยค่ะสำหรับชีวิตยุคนี้ที่ทุกคนดูจะยุ่งตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ มันยืดหยุ่นมากจริง ๆ แล้วก็อยากจะชวนคิดต่อไปอีกนิดนึงครับว่า
ค่ะ
เออ มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าในอนาคต เราจะลองออกแบบสภาพแวดล้อมรอบ ๆ ตัวเรา หรือแม้แต่วัฒนธรรมในองค์กรในที่ทำงาน
อืมอืม
ให้มันส่งเสริมการทำ exercise snacks เหล่านี้ให้เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น เป็นธรรมชาติมากขึ้นไปอีก
เช่นยังไงคะ
เช่น การออกแบบตึกที่ทำให้บันไดมันดูน่าใช้กว่าน่าเดินกว่าการไปรอลิฟต์ หรือการสร้างบรรยากาศในที่ทำงานที่มองว่าการลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสาย หรือเดินไปมาบ้างเนี่ย เป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่ใช่เรื่องแปลก
อ๋อ ทำให้มันกลมกลืนไปกับชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ ไม่แน่ว่ากลยุทธ์แบบนี้อาจจะเป็นกลยุทธ์ด้านสาธารณสุขที่เข้าถึงคนจำนวนมากได้ดีกว่า แล้วก็ยั่งยืนกว่าการที่เราแค่บอกให้ทุกคนพยายามหาเวลา ร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ให้เจอให้ได้ ซึ่งเราก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันมันยากสำหรับหลาย ๆ คนจริง ๆ ครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจและน่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกที่ทั้งเข้าใจง่าย แล้วก็ทำให้เรื่องสุขภาพดูสนุกขึ้นในวันนี้มากเลยค่ะ
ยินดีครับ